สวัสดีครับพาทุกท่านมาชมนะครับ ช่างกำลังประกอบตู้นะครับ เป็นทั้งคนขับรถ ทั้งพนักงานส่งของนะครับ ประกอบตู้อยู่ครับ ช่างวันชัยนะครับ บริการส่งถึงที่นะครับ เรียกใช้ได้นะครับ บริการย้ายบ้าน รับหมดครับ ตกแต่งภายในบ้านนะครับ ช่างวันชัยจัดให้ครับ
เนาะ เลยเขาไปแซ่
ครับชมตู้โชว์สวยๆครับ งานสวยๆงามๆนะครับอันนี้เป็นตู้โชว์นะครับ รอส่งลูกค้าครับ
ไปกระจกกันตี
ครับ
ต้องเปิดกระจก
อันนี้จะเป็นตู้เคาน์เตอร์บาร์นะครับ เคาน์เตอร์บาร์นะครับ ท่านใดสนใจสั่งจองได้นะครับ ร้านต้นสิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดนนท์นะครับร้านอยู่ที่จังหวัดนนท์นะครับ ว่างๆวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ตู้โชว์ที่สวยนะครับ ด้านข้างนะครับภายในนะครับกระจกหนาทึบนะครับข้างบนเป็นดอกแกะครับ สวยๆงามๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ช่างของเราก็ขยันจังเลยนะครับ ดึกดื่นไม่ยอมนอนนะครับทำงานอย่างเดียวครับ งานรัดตัวครับ ช่างของเราขยันจริงๆนะครับ มาดูวิธีการประกอบตู้ครับ การเจาะใส่กุญแจนะครับ ใส่กุญแจนะครับ ก็คลิปนี้ก็มามีอะไรมากนะครับพาทุกท่านไปชมตู้สวยๆครับ มาดูช่างประกอบตู้อยู่ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
งงคำถาม